เรียกได้ว่าหนุ่มคนนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่เพิ่งจะออกมาประกาศโสดไปได้ไม่นานนะคะนั่นก็คือหนุ่มไบร์ทนรภัทรค่ะแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เคยออกมาเปิดเผยในรายการวันบันเทิงทอล์กบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นการจบกันที่ดีเขาเป็นคนที่เข้าใจเราแต่มันยังไม่พออ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะแต่อีกอ่ะมันก็ยังมีเรื่องอื่นอีกที่เรามองว่ามันไม่ได้ยังมีความรักให้เหมือนเดิมนะแต่ว่าในฐานะพี่ชายที่แสนดีความรักครั้งต่อไปเนี่ยไม่คาดหวังแล้วตอนนี้โฟกัสเรื่องงานถ้ามันมีเข้ามาก็เข้ามาแต่ถ้าบังเอิญถูกใจเนี่ยเดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่ตอนนี้ถามว่าจะวิ่งไล่หาความรักไหมไม่วิ่งหาแล้วเหนื่อยนะคะซึ่งหลายคนก็ตกใจหนักมากค่ะเพราะว่าเขามีการเลิกกับแฟนนอกวงการไปใช่ไหมคะกระทั่งล่าสุดค่ะหนุ่มไบรท์เนี่ยหลังจากที่โสดไปได้ไม่นานก็มีการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศแต่ดันมีชาวเน็ตจับโป๊ะค่ะเพราะว่าเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปด วี หนึ่งเนี่ยออกมาโพสต์นะคะว่าไป มูฟออน แล้วกูรู้แต่กูต้องเป็นคนถัดไปสิสตอรี่เนี่ยบังเอิญคล้ายกันแหละบอกเลยว่าอะไรจะตรงกันขนาดนั้น มันมีสตอรี่สาวปริศนาคนหนึ่งคุณผู้ชมคะแต่ไม่รู้ว่าหนุ่มไบร์ทเนี่ยจะ มูฟออน จริงหรือเปล่าจะหรืออะไรยังไงเป็นเพื่อนกันไหมคงต้องรอหนุ่มไบร์ทเนี่ยออกมาพูดเองดีกว่าค่ะ